เนี่ย ก็พระเจ้าพิมพิสาร เป็นผู้ที่ทำบุญนี้ก่อนให้กับญาติที่เป็นเปรต ร้องโหยหวน ไม่ใช่ว่าเปรตธรรมดานะ ต่อต่อกันมาหลายพุทธันดรนะ หิวโหย ดูอย่างนั้นด้วยความทุกข์ยากลำบากเพราะกินของสงฆ์นี้ระวังนะพวกเรานี่นะ พ่อสอนทุกวันนะ นี่ของสงฆ์นี่ หนักมากที่สุดหนัก สาหัสสากัน เพียรพยายามระวังจิตตัวเอง นี่ของสงฆ์นี่ อันนี้ญาติ ของพระเจ้าพิมพิสาร โหต่อมาหลายพุทธันดรแล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะได้กินบุญจากใครได้เลยเพราะพระองค์เจ้าพระเจ้าพิมพิสารยังไม่ยังไม่เกิด เกิดในพุทธันดรนี้สมณโคดมพุทธเจ้าเนี่ย เพราะนั้นก็ต้องคอยมาคอยมาคอยมาเปรตพวกนี้จะรับได้เฉพาะญาติ รับได้รับบุญได้เฉพาะกับญาติเท่านั้นแหละ คนอื่นรับไม่ได้แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถให้บุญพวกนี้ได้ นี่พวกเรานี่มันเก่งมาจากไหน นั่น เราไม่ได้ตำรานี่แต่ต้องอาศัยตำรานี่ ก็เป็นบุญ ไม่ใช่ว่าเป็นบาปนี่เห็นไหมล่ะ ก็เป็น ประเพณีที่ภาคอีสานที่ก็ทำกันต่อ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 กันมามันก็มีในพระสูตรนี่จะว่าไงอ่ะ ก็จะบอกว่าประเพณีนี้เลิกเสีย อย่าให้มีบอกว่างั้นน่ะประเพณีเลี้ยงผีประเพณีอะไรนี่อ้าว อย่างนั้นเวลาที่วงศาคณาญาติ หรือพ่อแม่เขาเสียเนี่ย เขานิมนต์ไป ทอดบังสกุลเขานิมนต์ไปในงานนี้ ก็อย่าให้มีที่ ใช่ไหมล่ะ แล้วไปทำไม อย่างนั้นก็ไม่ต้องรับจตุปัจจัยจากอุบาสกอุบาสิกาที่ ไม่ต้องไปมีงานต่างๆไม่ต้องมาเทศโปรดใครอ่ะ ฟังแล้วมันเป็นยังไงไม่ทราบอ่ะ เหมือนกับพวกเราที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัย ก็สอนตามธรรมตามวินัยไม่ได้เหรอพ่อแม่ครูอาจารย์ ประเพณีบางอย่างก็สมควรรักษามันก็มีในพระสูตรนี่ถ้าไม่มีเออเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ประเพณีเครื่องรางของขลังเนี่ยทำไมจึงพากันรักษาเนี่ย หลวงพ่อก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ มันก็ไม่มีในพระสูตรนี่ ประเพณีทำเครื่องรางของขลังขายนี่ มันไม่มีในพระสูตรเลยนี่ประเพณีที่พระสร้างวัดนี่ พระเรียอะไรนี่ แล้วทำไมจึงยึดประเพณีนี้นี่ประเพณีที่พระมีโทรศัพท์ ประเพณีที่พระเล่นลิงเล่นไดก็ไม่เห็นว่ามีประเพณีประเพณีพวกนี้สมควรเลิก เข้าใจหรือยัง ก็สมเหตุสมผล หลวงปู่ไม่ได้ไปประมาทจาบจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เทศแบบนี้นะ เราอยากให้รักษาไว้ซึ่งนี่พระสูตรนี้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยเนี่ย เราจะออกจากหลักธรรมหลักวินัยทำไมอ่ะ เป็นผู้พิเศษเลยพวกเรา นั่นฝึกหัดอบรมบ่มนิสัยให้จิตใจอ่อนน้อมถ่อมตนที่กับคุณพระรัตนตรัยก็หลักธรรมหลักวินัยที่แล้วจะเอาอะไรมาสอนญาติโยมเขาอ่ะ อย่างนั้นไม่ก็ไม่ต้องให้เขามาทำบุญที่ ใช่ไหมล่ะถ้าบอกว่ายกเลิกประเพณีนี้ถ้าไม่มีในพระสูตรเออเราก็ ไม่ได้ว่า ประเพณีนี้เลิกแค่ว่า อย่าให้มีประเพณีเลี้ยงผีว่างั้นแหละเลี้ยงเปรตเลี้ยงผีว่าโอ้กระเทือนปั๊บเลยเรานี่นะ อ่าเอาแล้วเวลา อุบาสกอุบาสิกา ลูกศิษย์ลูกหาเขานิมนต์ไปงาน งานคนตายงานอะไรทำไมต้องไปด้วย ถ้าบอกว่างานนี้ให้ยกเลิก ก็ไม่ต้องมาทำบุญกับพระที่ไม่ต้องมาส่งบุญเอาเงินเอาทองมาให้พระและให้กับวงศาคณาญาติที่ตายก่อตายใหม่ที่ใช่ไหมล่ะ ฟังแล้วมันเป็นยังไงไม่ทราบมันเหมือนกับพวกเรานี่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยทำลายประเพณีในธรรมในวินัย มันก็เลยเป็นยังไงความรู้สึกเนี่ย อันนี้ไม่ได้ประมาทจากเจ้าให้ครูอาจารย์นะแต่อยากให้เทิดทูนไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย เราก็ไม่ทราบนี่ใช่ไหม ล่ะเราไม่ใช่ผู้พิเศษนี่เราประพฤติปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะเป็นสักกายบุตรพุทธชิโนรสที่สมบูรณ์บริบูรณ์ซะ รักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยซะ พอฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ก็เทศเรื่องนี้ก็เอ๊ะมันยังไงล่ะ ก็ประเพณีนี้ก็ชาวพุทธเราก็ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่ ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนี่ชาวอีสานทำมาทำมาเออถ้าไม่มีในพระสูตรเลยนะพระไตรปิฎกเลยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้มันมีอยู่นี่ ใช่ไหมล่ะ วิญญาณกลุ่มนี้เปรตพวกนี้คอยมากี่พุทธันดรล่ะ นั่นน่ะเพื่อต้องการ อิ่มบุญกับญาติญาติ อิ่มบุญกับญาติเพียงองค์เดียวเพียงคนเดียวเพียงพระองค์เดียวก็คือนี่ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์แรก องค์ก็บอกว่านี้นะเธอไม่ใช่ชาติไอ้ญาติเรานะเราไม่สามารถให้บุญได้โปรดไม่ได้ ลองคิดดูที่องค์ที่สองพระองค์ที่สองก็เหมือนกันพระองค์ที่สามก็เหมือนกันนี่จนถึงพระองค์พระองค์ที่สี่นี่ เห็นไหม นี่ญาติของเขานี่คือพระเจ้าพิมพิสาร และเกิดว่านี่ในพุทธันดรนี้ญาติพวกเราตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเป็นเปรตล่ะ ก็มีในพระสูตรหมดนี่ เข้ากันได้โดยธาตุนี่เราก็ต้อง ทำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มันถึงถูกไม่ใช่ว่าจะออกมาประมาทเลยว่าประเพณีนี้เลิกช้าประเพณีเลี้ยงผีก็ว่า นั่นแหละ ประเพณีเลี้ยงผีเพียงประเพณีบนบนบนบานศาลกล่าวไม่ได้เป็นอย่างนี้ ประเพณีเลี้ยงผีนั่นโน่นเห็นไหมล่ะ ศาลนั่นศาลนี้พระเป็นผู้ไปทำศาล ประเพณีเรื่องผี ตั้ง ยันขึ้นตั้งอะไรขึ้นตั้งศาลขึ้น บนบานศาลกล่าว ในศาลอาจจะมีภาพอะไรบ้าง ก็แล้วแต่ บางทีก็โน่น บนบานศาลกล่าวพวกพญานาคตั้งศาลขึ้นเจ้าปู่นั่นเจ้าปู่นี่ว่ากันไปประเพณีนี้สมควรที่ยกเลิกซะ เนี่ย เพราะเราก็ไม่เห็นมองไม่เห็นนี่ เพราะพระสูตรต่างๆที่เราศึกษาดูก็ดังที่รู้ที่เห็นกัน ว่าสมควรไม่สมควรเราก็รู้อยู่นี่ แต่ว่าประเพณีนี้นี่ประเพณีบุญข้าวประดับดินนี่แรมสิบสี่ค่ำถ้าแปดสองหนนี่แรมสิบห้าค่ำถ้าแปดหนเดียวนี่ ดับเดือนเก้าวันข้าวประดับดินนี่ สมควรยิ่งที่จะรักษา ถ้าเกิดว่าวงศาคณาญาเออวงศาคณาญาติเรานี่ หลายพุทธันดรที่ตกทุกข์ยากจนและกำลำบากที่กินของสงฆ์มาแหละ เพิ่งออกมาเพ่นพ่านในนี่พุทธันดรนี้เราก็เพิ่งเกิดทันในพุทธันดรนี้แหละใครจะเป็นผู้ดูแลเขาล่ะ ไม่ใช่ว่าจะจับจ้วงไปหมด ประเพณีที่สมควรเลิกนี่ประเพณีเลี่ยไรของพระเรานี่ ซองเขียวซองขาวบุญผ้าป่าบุญกฐิน บุญนั่นบุญนี่สร้างโบสถ์สร้างศาลาซองเขียวซองขาว ประเพณีนี้สมควรยกเลิก เพราะไม่มีในพระสูตร แต่ประเพณีบุญข้าวประดับดินนี่ ขอโอกาสนะพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่สมควรยกเลิกเพราะมีในพระสูตร นั่น ผมไม่ได้ค้านพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนะ แต่เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะเทศมันแล้วเป็นยังไงไม่ทราบอ่ะเหมือนกับเรานี่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยอวดตัวเป็นผู้พิเศษมันไม่ถูก เรานี่เป็น อะไรล่ะเป็นผู้ที่มีอะไรล่ะสติกำลังปัญญาน้อยนิด สมควรที่จะรักษาไว้ซึ่งหนึ่งซึ่งธรรมซึ่งวินัยนะ ในพระไตรปิฎกมันมีนี่จะว่าไงใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าเป็นญาติเรานี่เนี่ย มันก็มีต่อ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 กันมาในพุทธันดรนี่เพราะเป็นธรรมเป็นวินัยอันหนึ่งอันเดียวกัน มันจะต้องมีนี่ประเพณีนี้ เพราะเราก็เกิดไม่ทันพุทธันดรนั่นพุทธันดรนี้แต่พุทธันดรนี้มีนี่ นั่น เราก็ระลึกถึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะมีอยู่กี่ล้าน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 พระองค์ก็ตามพุทธเจ้านี่เป็นหลักคำสอนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือหลักคำสอนเป็นหนึ่งอันเดียวกัน ไม่มีว่าเหลื่อมล้ำต่ำสูงไม่มีเสมอกันโดยธรรมแห่งบารมีโพธิญาณ นั่นเรื่องของเรื่องมันเราจะบอกว่าเอ๊ะเราจะบอกว่าเอ๊ะสมควรแล้ว อย่าให้มีนะประเพณีนี้ประเพณีเรื่องผี ไม่เข้าท่าไม่สมควรจะว่า สมควรไม่สมควรก็ได้เหตุได้ผล เพราะในหลักคำสอนมีอยู่ และประเพณีที่ พระ สร้างวัดวาอารามเองนี่สมควรไหม ศึกษาดูไม่เห็นมีนี่ ใช่ไหมล่ะ พระที่สร้าง ไอ้พระที่เรียอะไรมีไหมก็ไม่มี พระที่มีโทรศัพท์โทรแก๊ป เล่นดิ้งเล่นลามีไหมก็ไม่มี เห็นไหมล่ะเอาประเพณีใหม่มาประเพณีใหม่มา แล้วก็บอกประเพณีที่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยก็บอกว่าไม่ถูก พวกเราเป็นศาสดาเองหรือไง ขับเข้ามาขับขอเข้ามาพระแม่ครูอาจารย์ด้วยหน้าที่เทศเรื่องนี้มันฟังแล้วมันเป็นยังไงไม่ทราบ เออนี่เราอยากเห็นชาวพุทธเรานี่รวมกันที่ธรรมที่วินัย พระสูตรมีอยู่นะ อยากให้รักษาไว้ ต้องปฏิบัติให้เห็น